สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Health Wealth ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของสุขภาพและความงามจากภายในสู่ภายนอก วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือโปรตีนครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับโปรตีนในฐานะสารอาหารสำหรับนักเพาะกาย หรือผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ แต่จริงๆ แล้วประโยชน์ของโปรตีนนั้นกว้างขวางและจำเป็นต่อทุกคนในทุกช่วงวัย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือมีไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณก็ต้องการโปรตีน แล้ววันนี้เราจะมาลงลึกกับผลิตภัณฑ์โปรตีนที่ได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนานอย่าง Nutrilite All Plant Protein จาก Amway กันครับ เราจะมาดูกันว่าโปรตีนพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มีดีอย่างไร และจะมอบผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงอะไรให้กับสุขภาพและชีวิตของคุณบ้าง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า โปรตีนมีความสำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไรครับ โปรตีนไม่ใช่แค่ตัวช่วยสร้างกล้ามเนื้อ แต่เปรียบเสมือนอิฐก้อนสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมเซลล์ เนื้อเยื่อ อวัยวะต่างๆ ในร่างกาย ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า ลองนึกภาพดูสิครับ ด้านเอนไซม์และฮอร์โมน โปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหาร และฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย ด้านระบบภูมิคุ้มกัน แอนติบอดีที่ใช้ต่อสู้กับเชื้อโรค ก็สร้างมาจากโปรตีน ถ้าโปรตีนไม่พอ ร่างกายก็อ่อนแอ ป่วยง่าย ด้านการขนส่งสารอาหาร โปรตีนยังทำหน้าที่เหมือนแท็กซี่คอยนำพาสารอาหาร วิตามินและแร่ธาตุไปส่งยังส่วนต่างๆ ของร่างกาย ด้านพลังงาน ในยามที่คาร์โบไฮเดรตและไขมันไม่พอ ร่างกายก็สามารถดึงโปรตีนมาใช้เป็นพลังงานได้ด้วยครับ ดังนั้นการได้รับโปรตีนที่เพียงพอและมีคุณภาพ จึงเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดี และชีวิตที่มีพลังงานครับ ในเมื่อโปรตีนสำคัญขนาดนี้ การเลือกโปรตีนที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Nutrilite All Plant Protein จึงเป็นทางเลือกที่โดดเด่นและแตกต่าง หนึ่ง. โปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ NutriliteProtein สกัดจากพืชชั้นดี สาม ชนิด ได้แก่ ถั่วเหลือง ข้าวสาลี และถั่วลันเตา ทำให้คุณมั่นใจได้ว่า คุณได้รับโปรตีนที่สะอาด ปราศจากแลคโตส และคอเลสเตอรอล ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ที่แพ้นมวัว ผู้ที่ทานมังสวิรัติ หรือผู้ที่ต้องการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ สอง. ครบถ้วนด้วยกรดอะมิโนจำเป็น เก้า ชนิด ร่างกายของเราไม่สามารถสร้างกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ชนิดนี้เองได้ ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น และ NutriliteProtein ก็มีครบถ้วนทุกชนิด ทำให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่สูงสุด สาม ไขมันต่ำ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเด่นอีกข้อที่จะช่วยให้คุณได้รับโปรตีนคุณภาพสูง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันและคอเลสเตอรอลส่วนเกิน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจ และควบคุมน้ำหนัก สี่ ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี ไม่ใส่วัตถุกันเสีย คุณจะได้สัมผัสโปรตีนที่บริสุทธิ์จริง ๆ สามารถนำไปผสมกับเครื่องดื่ม หรืออาหารที่คุณชื่นชอบได้หลากหลาย ไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีที่ไม่จำเป็น ห้า ผลิตจากฟาร์มชีวภาพของ Nutrilite เอง ควบคุมกระบวนการผลิตตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ จนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ทำให้มั่นใจในคุณภาพ ความปลอดภัย และความบริสุทธิ์ของวัตถุดิบทุกขั้นตอน หลังจากที่เราได้รู้ถึงคุณสมบัติอันโดดเด่นของ NutriliteProtein แล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด นั่นคือ ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง ที่ผู้ใช้หลายคนได้สัมผัส และคุณเองก็สามารถสัมผัสได้เช่นกันครับ หนึ่ง ผิวพรรณสดใส ผมสวย เล็บแข็งแรง โปรตีนเป็นรากฐานสำคัญของเซลล์ผิว คอลลาเจน อิลาสติน เคราติน เมื่อเซลล์ผิวได้รับโปรตีนเพียงพอ ผิวของคุณก็จะดูเรียบเนียน เปล่งปลั่ง มีความยืดหยุ่น และริ้วรอยดูลดเลือนลง พร้อมทั้งช่วยให้เส้นผมแข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่าย และเล็บไม่เปราะหัก สอง ช่วยควบคุมน้ำหนักอย่างยั่งยืน โปรตีนช่วยเพิ่มความรู้สึกอิ่ม ลดความอยากอาหาร ลดการทานจุกจิก และยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ในขณะที่ร่างกายกำลังลดไขมัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการลดน้ำหนักที่ไม่กลับมาโยโย่อีก สาม มีพลังงานตลอดวัน ลดความอ่อนเพลีย หากคุณรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ไม่มีแรง การได้รับโปรตีนที่เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายมีพลังงานสม่ำเสมอ ลดอาการอ่อนล้า และทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีชีวิตชีวามากขึ้น สี่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง โปรตีนมีบทบาทสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเชื้อโรค และสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ได้ดีขึ้น คุณจะป่วยน้อยลง และฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเมื่อไม่สบาย ห้า ฟื้นตัวหลังออกกำลังกายได้ดีเยี่ยม สำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย โปรตีนคือสารอาหารหลักในการซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และลดอาการปวดเมื่อยหลังออกกำลังกาย นี่คือผลลัพธ์ที่ผู้ใช้จริงจำนวนมากได้ยืนยัน และคุณเองก็สามารถเริ่มต้นสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้ได้ด้วย NutriliteProtein ครับ เราเข้าใจดีว่าหลายคนอาจยังมีข้อสงสัย เราได้รวบรวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับ NutriliteProtein มาไขข้อข้องใจให้คุณแล้วครับ คำถามที่ หนึ่ง Nutrilite Protein เหมาะกับใครบ้าง คำตอบคือ เหมาะกับทุกคนในทุกช่วงวัยที่ต้องการโปรตีนคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่กำลังเติบโต วัยรุ่น วัยทำงานที่ต้องการพลังงาน ผู้สูงอายุที่ต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อ ผู้ที่ออกกำลังกาย หรือแม้แต่ผู้ที่ทานมังสวิรัติและผู้ที่แพ้นมวัวครับ คำถามที่ สอง ควรทาน NutriliteProtein วันละเท่าไหร่ คำตอบคือ โดยทั่วไปปริมาณที่แนะนำคือ หนึ่ง สกู๊ป แปด กรัมโปรตีนต่อวัน แต่สามารถปรับเพิ่มได้ตามความต้องการของร่างกายและไลฟ์สไตล์ของคุณครับ เช่น ผู้ที่ออกกำลังกายหนัก หรือผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก อาจต้องการปริมาณที่มากขึ้น สามารถปรึกษาเราเพื่อคำนวณปริมาณที่เหมาะสมกับคุณได้ครับ คำถามที่ สาม จะทาน NutriliteProtein อย่างไรให้อร่อย คำตอบคือ เนื่องจากเป็นโปรตีนที่ไม่แต่งกลิ่น คุณสามารถผสมกับเครื่องดื่มที่คุณชื่นชอบได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า นม น้ำผลไม้ สมูทตี้ หรือแม้กระทั่งผสมในอาหารอย่างโยเกิร์ต ซุป หรือโจ๊ก ก็อร่อยและเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการได้ครับ คำถามที่ สี่ NutriliteProtein ต่างจากโปรตีนยี่ห้ออื่นอย่างไร คำตอบคือ จุดเด่นของ Nutrilite คือการควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ตั้งแต่การปลูกพืชในฟาร์มชีวภาพของตัวเอง การสกัดที่ได้มาตรฐาน ไปจนถึงการันตีด้วยกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ไม่มีสารเจือปน ทำให้มั่นใจในความบริสุทธิ์และประสิทธิภาพ และยังมีรับประกันความพึงพอใจ ถ้าไม่พอใจสามารถนำสินค้าไปคืน พร้อมรับเงินคืนได้ครับ คำถามที่ ห้า NutriliteProtein ราคาแพงไหม คำตอบคือ ถูกสุดในท้องตลาดครับ ระบบการจัดจำหน่ายแบรนด์อื่นจะต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง เสียค่าเช่าร้านเพื่อนำสินค้าไปตั้งวางขาย ส่วนของ Nutrilite ผู้บริโภคสามารถซื้อสินค้าได้จากทางผู้ผลิตโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ราคาจึงถูกสุดครับ ส่วนขายตรงแบรนด์อื่น คุณภาพสู้ไม่ได้ดังที่ตอบไปจากคำถามก่อนหน้านี้ครับ Nutrilite All Plant Protein ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว เป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้น ดูดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอก และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองอย่างจริงจัง และ NutriliteProtein ก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณครับ ถ้าคุณสนใจ หรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Nutrilite All Plant Protein หรือต้องการคำแนะนำในการเลือกผลิตภัณฑ์ Amway ที่เหมาะกับคุณ อย่าลังเลที่จะแอดไลน์เข้ามาปรึกษาเราได้ฟรีที่ ไลน์ ไอ ดี ดันยองวูสอง หรือคัดลอกในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ทีมงานของเราพร้อมให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเอง และช่วยคุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุด อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ถ้าคุณได้รับประโยชน์ และกด Subscribe ช่องของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกเคล็ดลับสุขภาพและความงามดีๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันอีกในอนาคตนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ